ธุรกิจธนาคารยักษ์ใหญ่ขนาดอายุกว่า สามร้อย ปี ถึงนาทีนี้ก็บอกแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีฮะเพราะต้องประหยัดเงินให้ได้ถึง เก้าหมื่น ล้านบาทภายในปีหน้า ปลดคนเลยครับกว่า สองร้อย คนตกงานนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่ ธุรกิจธนาคารยักษ์ใหญ่ขนาดอายุกว่า สามร้อย ปี ถึงนาทีนี้ก็บอกแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีฮะเพราะต้องประหยัดเงินให้ได้ถึง เก้าหมื่น ล้านบาทภายในปีหน้า ปลดคนเลยครับกว่า สองร้อย คนตกงานนะฮะ ซี เอส เวนคาทาคริชนันนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารบาร์เคลย์ซึ่งเป็นธนาคารที่มีอายุเก่าแก่มากๆ แห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ และน่าจะเก่าแก่ที่สุดในสหราชอาณาจักรด้วยซ้ำไปนะครับธนาคารแห่งนี้มีชื่อว่าธนาคารบาร์เคลย์นะครับบาร์เคลย์นี่เป็นธนาคารพาณิชย์ชื่อดังของสหราชอาณาจักรแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกนะฮะเป็นธนาคารที่ถามว่าทำไมเก่าแก่รู้ไหมฮะอายุจนถึงปัจจุบันเนี่ยสามร้อยสามสิบห้า ปีนะฮะเป็นธนาคารที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งในปัจจุบันธนาคารบาร์เคลย์เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับรูปแบบธุรกิจที่ทำกำไรเฉพาะทางมากยิ่งขึ้น จากการเป็นธนาคารภาพรวมทั่วๆไปเนี่ยครับรับฝากแล้วก็ปล่อยกู้แล้วก็อะไรสารพัดสารเพจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นธนาคารที่มีความเชี่ยวชาญด้านอะไรรู้ไหมฮะ ด้านการนำเอาบริษัทต่างๆเนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นทั่วโลก เป็นธนาคารที่มีความเชี่ยวชาญในการเป็นไงรู้ฮะแนะนำธุรกิจเอกชนในการจะเข้าหรือไม่จะเข้าระดมทุนหรือไม่ระดมทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกที่เราเรียกกันว่า investment banking industry นั่นเองครับทีนี้เรื่องที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่านี่ขนาดอายุธนาคารสามศตวรรษกว่านะฮะ ยังต้องลดค่าใช้จ่ายเลยครับนะฮะ ซี อี โอ คนปัจจุบันนี่บอกเลยนะครับว่าก็ตั้งเป้าแล้วว่าในที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบหก คือให้เวลาจากนี้ไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะฮะธนาคารแห่งนี้ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำธุรกิจเนี่ยให้ได้มากกว่า สองพัน ล้านปอนด์สเตอร์ลิง ก็ประมาณมากกว่า แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไปต้องทำให้ได้และหนึ่งในนั้นที่จะทำได้เห็นผลชัดเจนมากที่สุดก็คืออะไรฮะ ปลดคน เพราะการปลดคนมันมันจะเป็นตัวเลขที่ขึ้นมาเร็วที่สุดนะภาระก็จะหายไปเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับการตัดลดค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆซึ่งยังมองว่าบางอย่างก็กลายเป็นจุดแข่งขันธนาคารบางอย่างมันก็ไม่แข่งขันอีกต่อไปได้แล้วนะครับทีนี้การปลดพนักงานครั้งนี้ปรากฏว่าประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะปลดมากกว่าสองร้อยคนขึ้นไป ทีนี้สองร้อยคนขึ้นไปในการปลดครั้งนี้เนี่ยนะครับดูๆแล้วนี่นะฮะกลายเป็นพวกผู้บริหารระดับกลางผู้บริหารระดับอาวุโส ซึ่งอยู่ในสายงานสองสายงานหลักซึ่งเป็นหัวใจของธนาคารด้วยนะฮะก็คือสายงานวาณิชธนกิจหรือ investment banking แล้วก็อีกสายงานคือสายงานพวกวิจัยเศรษฐกิจตลาดทั่วโลก ก็คือพวกบรรดานักเศรษฐศาสตร์ที่อยู่ในธนาคารเนี่ยตกงานครับงานนี้นะครับดังนั้นการปลดพนักงานของเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของสายงานธุรกิจวาณิชธนกิจของธนาคารแห่งนี้หรือว่าบัคเครนะฮะ เหตุผลหนึ่งก็ชัดครับว่าเกี่ยวกับเรื่องว่าคือถ้าถ้าจะมีการตัดลดค่าใช้จ่ายก็มีก็มีไม่มากไม่ไม่กี่เรื่องครับหนึ่งผลการดำเนินงานแย่ สองไอ้ที่เคยทำกำไรได้ดีๆปรากฏว่าตอนนี้ลดน้อยถอยลงจนถึงขั้นจะเท่าเท่าทุนแล้วก็ขาดทุนนะครับสามธุรกิจที่เปิดมาบางประเทศณขณะนี้มันแข่งต่อไปไม่ได้แล้ว ทั้งต้นทุนสูงคู่แข่งมาเยอะแล้วก็แข่งกันในเรื่องการให้บริการพร้อมกับราคาจนกระทั่งสายงานนั้นไม่ทำกำไรที่สวยๆเหมือนอดีตอีกต่อไปเพราะฉะนั้นต้องตัดทิ้งนะครับตรงนี้เองก็เลยทำให้ธนาคารบาร์เคลย์ตัดสินใจเลยครับว่าที่สุดจะต้องมีการปลดพนักงานออกนะครับและภายในหนึ่งปีครึ่งสำหรับพนักงานไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนนี่เชื่อว่าไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจะมีการปลดมากกว่านี้เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นการส่งสัญญาณจาก ซี อี โอ คนปัจจุบันด้วยนะฮะในขณะที่ธนาคารบาร์เคลย์เองก็บอกว่าถ้าทำได้อย่างนี้แล้วแล้วก็นะฮะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกด้วยคือต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้ที่มันซบเซามันแย่มาจากเรื่องทั้งสงครามภาษีการตอบโต้การค้าการกีดกันทางการค้าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับทำให้เอกชนไม่กล้าลงทุนละหนึ่ง สองทำให้เอกชนเนี่ยตัดสินใจโยกการผลิตเนี่ยกลับเข้าไปสู่ต้นทางที่ไม่โดนต้นทุนภาษี ถูกไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้กิจกรรมเรื่องธุรกรรมต่างๆที่เคยมีการควบรวมกิจการเพื่อความอยู่รอดหรือว่าเพื่อขยายไปต่อมันจะเกิดขึ้นท่ามกลางที่เวลาเศรษฐกิจมีแย่กับเศรษฐกิจที่กำลังจะเติบโตสองจังหวะเท่านั้นเองครับที่จะไปแต่พอเศรษฐกิจแย่รอบนี้เนี่ยธุรกรรมในการควบรวมกิจการกลับลดน้อยลงครับเนื่องจากว่าอะไรฮะ มันมีต้นทุนเรื่องของการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศสูงเหลือเกินซึ่งคือเรื่องของภาษีนั่นเองนะฮะดังนั้นแม้แต่ธนาคารอายุกว่าสามร้อยปีอย่างนี้ก็ต้องตัดสินใจเลือกทางเดินด้วยการปลดพนักงานแล้วก็รักษาเพื่อให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ